ถิ่นวิมานใต้น้ำ ตำนานนครหงส์ ลำโขงสวยสุดตา งามแก่งฟ้าแก่งจันทร์ ถ้ำแสงธรรมนามเรืองรอง ร่อนทองฝั่งนที พญาอนันตนาคาธิบดีคู่เมือง ลือเรื่องประเพณีลอยกระทง ปากชมเป็นอำเภอเล็กๆ ริมแม่น้ำโขง จังหวัดเลย เป็นชุมชนชายแดนไทยลาว มีวิถีชีวิตเรียบง่าย ผู้คนผูกพันกับแม่น้ำ การประมง และวัฒนธรรมท้องถิ่น เหมาะกับการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ และพักผ่อนแบบ slow life ชาวบ้านนิยมจักสานจากวัสดุธรรมชาติที่หาได้ในท้องถิ่น เช่น ไม้ไผ่ หวาย หรือไม้พื้นบ้าน ผลงานจักสานที่พบได้บ่อย ได้แก่ กระติบข้าวเหนียว ตะกร้า ไซ ลอบ และสุ่มปลา เครื่องใช้เหล่านี้ไม่เพียงใช้ในชีวิตประจำวัน แต่ยังเกี่ยวข้องกับการประกอบอาชีพประมงและเกษตรกรรม ลวดลายการจักสานมีความประณีต แข็งแรง แสดงถึงความชำนาญและความอดทนของช่างพื้นบ้าน ความรู้เหล่านี้มักถ่ายทอดจากผู้เฒ่าผู้แก่สู่ลูกหลานผ่านการลงมือทำจริง การร่อนทองเป็นอีกหนึ่งวัฒนธรรมดั้งเดิมของชุมชนริมแม่น้ำโขงในพื้นที่ปากชม โดยเฉพาะบริเวณลำห้วยและช่วงน้ำลด ชาวบ้านจะใช้ถาดหรือกระทะร่อนทรายเพื่อตรวจหาผงทองคำเล็กๆ ที่ปะปนอยู่ในตะกอนดิน การร่อนทองไม่ใช่อาชีพหลัก แต่เป็นกิจกรรมเสริมที่ช่วยสร้างรายได้ และเป็นความรู้พื้นบ้านที่อาศัยประสบการณ์ ความสังเกต และความอดทน ประเพณีลอยกระทง เมื่อถึงคืนวันเพ็ญเดือน 12 แสงเทียนจากกระทงนับร้อยนับพัน จะลอยและล่องไปตามสายน้ำโขงอย่างสงบงดงาม ประเพณีลอยกระทงของชาวปากชม ไม่ใช่เพียงการขอขมาพระแม่คงคา แต่คือการแสดงความกตัญญูต่อสายน้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนมาช้านาน เสียงหัวเราะ รอยยิ้ม และความศรัทธาที่รวมกันในค่ำคืนนั้น สะท้อนความผูกพันของชุมชนริมโขง ที่ยังคงรักษาขนบธรรมเนียมอันงดงามไว้ท่ามกลางกาลเวลา และปล่อยให้วัฒนธรรมไหลไปพร้อมกับสายน้ำอย่างไม่รู้จบ พญาอนันตนาคาธิบดี พญานาคปากชม เป็นความเชื่อศักดิ์สิทธิ์ของชุมชนริมแม่น้ำโขง เชื่อว่าเป็นผู้พิทักษ์สายน้ำและคุ้มครองผู้คน เป็นศูนย์รวมศรัทธาที่สะท้อนความผูกพันระหว่างวิถีชีวิต ธรรมชาติ และวัฒนธรรมของชาวปากชม เมืองปากชมคือเรื่องราวของวัฒนธรรมที่ไหลไปพร้อมกับสายน้ำโขง จากการร่อนทองที่สอนให้รู้จักความอดทน การจักสานที่ถักทอภูมิปัญญาจากรุ่นสู่รุ่น ประเพณีลอยกระทงที่สะท้อนความกตัญญูต่อธรรมชาติ และความศรัทธาในพญานาคผู้พิทักษ์ลำน้ำ ทุกองค์ประกอบล้วนหลอมรวมเป็นอัตลักษณ์ของชุมชนเล็กๆ แห่งนี้ ปากชมจึงไม่ใช่เพียงสถานที่บนแผนที่ แต่คือบ้านของวัฒนธรรม ความเชื่อ และจิตวิญญาณที่ยังคงมีชีวิตและจะไหลต่อไปไม่รู้จบ พร้อมกับสายน้ำโขงตลอดกาล